เนี่ยนะเป็นคือกันกับกล้องเตอร์แล้วมันไปมันเข้ามองนี้
อ่า
อันนี้ก็ดำแล้วมันเฮียนแล้ว มันแท้มันมันเป็นสีแบบนั้น
สีแบบได้สีทองนี่บ่
สีทองละมันค่อยติดกันไฟจึงค่อยเข้านี้
สรุปคือได้เปลี่ยนใหม่บ่หรือว่าแป้ง
บ่เราสิเปลี่ยนอันนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนตัวใดอีกเอ่อตัวน้อยๆอยู่ทางฟากนึง ตัวเฮาอ่าพัดเมื่อวานนี้นะเออเออเออนี่ เราสิ
อันนี้ก็ได้เปลี่ยนบ่
เราสิเปลี่ยนอันนี้มีควันอยู่ออกกันก้นรถน่ะมันทอนมันควันหลายโพดเพิ่นว่ามันสิเป็นนำมันนะ injector
แจ็คเตอร์
fuel injector แปลว่าตัวซีดน้ำมันเข้าทางในนะหัวจักรนะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีค่ะ Welcome back to Thip channel เนาะพี่น้อง ซึ่งในตอนนี้ทิพก็อยู่ที่ร้านแปลงรถเนาะหลังจากตื่นเช้ามาที่ปากเซเนาะพี่น้องก็ได้พาอ้ายลีเคนแล้วก็น้องนานาไปขึ้นภูสะเลาแล้วก็ชมวิวยามเช้าแล้วก็ไปกินข้าวดื่มกาแฟเนาะแล้วก็ตอนนี้กลับมาที่ร้านแปลงรถเนาะเพราะว่าหลังจากที่แปลงรถไปเมื่อวานนี้ก็คือแบบมันสตาร์ทได้แต่ว่าแบบมันได้แต่เป็นบางเทื่อเนาะแล้วก็เมื่อคืนนี่ก็ดับอีกหลายเทื่อก็เลยว่าจำเป็นว่ามื้อนี้ก่อนที่จะเดินทางต้องได้แปลงรถก่อนเนาะที่จริงรถก็ได้เช็กก่อนที่จะมารับน้องนานากับอ้ายลีเคนเลยแหละมื้อที่ไปสวรรค์หั้นนะแต่ว่ามันก็ยังมาเป็นคือเก่าอาจจะแม่นแบบรถปล่อยไว้เป็นเดือนแล้วบ่ค่อยได้ขี่มันแล้วก็บ่ค่อยได้สตาร์ทไว้ตอนช่วงเช้าเนาะพี่น้องก็เลยน่าจะเป็นสาเหตุที่เฮ็ดให้รถมันบ่ค่อยสตาร์ทได้เนาะก็เลยตอนนี้ก็เลยมาร้านแปลงเนาะ <laughs> นี่แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็คือแบบว่าสิได้ม้างออกมาเบิ่งว่ามันเป็นนำตัวใดกันแท้เนาะเพราะว่าอ้ายลีเคนก็บอกไปแล้วว่าได้แปลงหยังแหน่เมื่อวานแต่ว่าเพิ่นว่าต้องได้เอาออกมาเบิ่งก่อนนี่เนาะพี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังเบิ่งอยู่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแปลงเกือบจะทุกอย่างเลยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันมีปัญหารถของทิพย์ก็คืออันมันเป็นควันดำเนาะพี่น้องอันอ้ายลีเคนบอกว่ามันน่าจะเป็นนำอันนะลูกสูบว่าซั่นน่าจะแม่นลูกสูบรวมเนาะแล้วอันนี้ได้เสร็จไปแล้วเมื่อวานมันบ่เสร็จละยังเป็นกาดำอยู่นี่มันดำแห้งเนาะรถเมื่อแต่ว่าเพิ่นว่าคันแปลงลูกสูบมันแพงแรงเนาะก็เลยแบบว่าคันคันยังบ่อยากแบบว่าแปลงก็แบบเราพยายามอย่าให้น้ำมันเครื่องขาดก็ได้เพิ่นว่าจั่งซั้นเนาะเพราะว่าถึงจะเปลี่ยนที่จริงที่ว่าจะไปเปลี่ยนลีนแต่อ้ายเพิ่นว่าถ้าเปลี่ยนลีนก็มันก็ยังเป็นคือเก่ามันก็ดำคือเก่าเพราะว่ามันเป็นนำลูกสูบเนาะว่าซั้นก็เลยแปลงแต่ไดสตาร์ทก่อนส่วนตัวนั้นค่อยว่ากันอีกที
อ่าเราเอาอันนั้นใกล้สิออกได้แล้ว
โอ้เอาออกมาบ่
เออเรากำลังสิเอาออก
อ๋อ
ยังสิได้เอ่อเอาสายไฟออกจากทางนี้ออกรถ หมดแล้วเราออกมาหมดแล้ว
ออกแล้วเนาะ
เออออกลงมาแล้ว
<laughs>
ครับครับครับเพื่อนเพื่อนคอยคอยไปดี
เออนี่มา
ตัวนี้แปลงแล้วยังตัวอยู่ในนี่แหละ
เข้าใจเข้าใจ
อ่าตัวนอก
เอ้ยมา
อืม
หัดแป้ง
ออกมาล้างใหม่เบิด
เออ
ว่าต้องล้างใหม่เนาะ
ล้างใหม่เช็คใหม่เบิด
อืม
มันเปื้อนแน่นี่
มันเป็นน้ำมันเปื่อนมันบ่
บ่มันใส่ใส่งานมันก็
เออ
So, so uh, it, there's no like fun places like that to go to.
พัดมันลงไปเออเปลี่ยนใหม่แม่นละ ตัวนี้ยังได้อยู่เนาะเนาะ มันได้อยู่ มันเปลี่ยนตัวนั้นมันค่อยได้ดี
อธิบายใหม่ให้น้องแน่
เออ
มันเป็นยังเกาะ
อันนี้นะเป็นคือกันกับกล้องเตอร์แล้วมันไปมันเข้ามองนี้
อ่า
อันนี้ก็ดำแล้วมันเฮี้ยนแล้ว มันแท้มันมันเป็นสีแบบนั้น
สีแบบได้สีทองนี่บ่
สีทองละ มันค่อยติดกันไฟจึงค่อยเข้านี้
อ่า
เอออันนี้นี่มันมีสี่อัน ทั้งสี่ด้านเลย
อืม
เอออันนี้มันเปื้อนละไฟฟ้ามันก็บสอดเข้านั้นได้มันเปื้อนลายแล้วอันนี้มันก็เฮี้ยนลายแล้วนะ มันเป็นแบบนี้ล่ะ
สรุปคือได้เปลี่ยนใหม่บ่หรือว่าแปลง
บ่เราสิเปลี่ยนอันนี้ก็เปลี่ยน เปลี่ยนตัวใดอีกเอ่อตัวน้อยๆอยู่ทางฟากนึง ตัวเฮาอ่าพัดเมื่อวานนี้นะเออเออนี่เราสิ
อันนี้ก็ได้เปลี่ยนบ่
เราสิเปลี่ยนอันนี้ สองอัน
ได้บ่นะ
เออตัวนี้บ่เปลี่ยนก็ได้คันว่า
ยาก ไหน
ตัวนี้บ่เปลี่ยนได้เยอะจะมีอยู่บ่เปลี่ยนรถ
บ่มันยังใส่ได้อยู่
เออมันก็ยังคักอยู่ตัวนี้เออเออยังคักอยู่ตัวนี้
มันยังใส่ได้อยู่เพราะว่าเนาะ
แต่ตัวนี้มันเฮียนละ กับตัวนี้
แล้วตอนนี้กับตอนนั้นบ่แม่นน็อตซื่อๆบ่ตอนนั้นน่ะ
บ่บ่มันมัน
ตอนนี้อันใส่วะนี่
อันนี้เอ็นไซมันอยู่ในมันอยู่ในตัวนี้
ในเดือแล เดือแลเดือแล
มันอ่ามันไปไปจังซี่ตอนเฮาสตาร์ทมันดึงเข้ามามันก็
อืม
มันก็ต่อกันกับตัวนี้
โดย
อืม
บ่แม่น
มันจังซั่นล่ะมันเปื้อนจังซี่ล่ะมันบ่ค่อยมันบ่ติดกัน ไฟจังค่อยบ่ซอด
แตกเลยบ่
ก็เลยว่าสิแปลงเอาเนาะบ่
แตกเลยบ่
เออ
ได้เปลี่ยน เปลี่ยนบางอย่าง
แล้วสิ แล้วสิ เอ่อเปลี่ยนอันเครื่องประกอบมัน อ้ายก็เฮ็ดแบบนี้แหละอยู่บ้านอ้ายก็ได้ เปลี่ยนเครื่องประกอบมันพัดอันนี้อันมัน ให้มันสีทอง
อืม
มันจะค่อยจอดเอ่อต่อกันได้
และสีดำๆนี่แม่นลีนเข้ามาบ่มันจึงดำ
เอ่อสีดำๆมันเป็นนำมา เอ่อมันยังก็ไอสีดำๆนี่ก็จะว่า
ขี้ทานขี้ทาน
สีถ่านเอ่อขี้ถ่าน
เศษของทานมันออกมา
แม่น
โอ้
เศษของก่อนทานมันออกมา
เศรษฐา
อันนี้ล่ะอันนี้มันเฮี้ยนแล้วมันออกมานี่เลยมันเป็นจังซั่นล่ะ
โดย อันนี้ที่ว่าเราบ่ได้เปลี่ยนใหม่มีแต่มีแต่
บ่เปลี่ยนใหม่มีแต่เปลี่ยนเครื่องประกอบ
เปลี่ยนอุปกรณ์บางส่วนอ่า
แม่น เออซ่อมเอา
อ่า ซ่อมเอาเนาะสามแสนกีบทั้งขายงาน
อืม
มีแต่พัดพัดใหม่
อืม
ล้างแบบนี้เลยเนาะ
อืมจะสิพัดอันตัวนั้นอีกบ่
เออเปลี่ยนอนามัยใหม่หมดเฮ็ดเช็กใหม่หมด
เออเออเออ
โอ้เฮ็ดเช็คใหม่หมดเลย
ใส่กะโหลกกะแลตใหม่หมด
ใส่กระแลดใหม่
เออ เออน้องมาเฮ็ดอยู่นี่แต่โดนบ่วะ
อ่าแต่โดนแล้วตั้งแต่แต่น้อยเลยแหละ
แต่หน่อยเลย
ตั้งแต่เรียนเรียนมสอง
ป้า
โอ้
เรียนมสองเรียนนำมาเฮ็ดนำ
แต่มสองไกลเติบ
แม่น
โอ้เดี๋ยวนี้จบแล้ว แล้วก็มาเฮ็ดแป้งอย่างเดียว
แม่นจบแล้วก็มาเฮ็ดกับนี่เลย
แสดงว่าเปิดร้านตัวเองได้เลยได้นี่เนาะ
ฮะ
เปิดร้านแป้งเองได้เลยได้นี่เนาะ
<laughs> ก็บ่ก็บ่ทันได้ปานใด
ได้ ยังบ่
ก็ยังหาประสบการณ์เติมไปอีกอยู่
เออ
โอ้ให้มัน
ได้พัดตัวนี้
คือกันกับอ่าสีแบบนั้นน่ะ
อ่าแล้วเอายังพัดบัดนี้นะ
สีทอง เอาอ่า
กระดาษทราย
กระดาษทรายแล้ว
กระดาษทราย
โอ้
หากกระดาษทรายตัวมันน้อยๆนะมันบ่แม่นตัวขี้หินใหญ่เออแม่นละตัวน้อยๆบางๆมันมา
เรามาผัด ทรายน้อย
เออ
พัดมันค่อยบ่เป็นมันเป็นหอยเออแม่นละมันบ่เป็นห้อง
บ่เป็นห้อง โอ้มันมีลายเบอร์ด้วยเนาะกระดาษทราย
ให้ เออเออมันมีหลายได้มันฮอดจนสามพันก็มีแม่นบ่
แม่น
อืม
แม่นเอาผัดประมาณร้อยร้อยปลายร้อยซาว
เออนี่ร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบ
โอ้
ร้อยหนึ่งก็ได้หากแต่บ่พัดตัวแปดสิบ หกสิบนี่โอ้ยมันเป็นห้องรถ
แม่น
ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบมันได้ละ
เม็ดใหญ่โพด
อืม
อันนี้กระดาษทรายนะ
อืมนี่
อันนี้นี่เปลี่ยนแต่นี่บ่หรือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนหมดนี่เลย
อ่าเปลี่ยนแต่ถ่านมันน่ะแม่นแหละ
แต่ถ่านมันบ่
ตัวได้ตัวได้คือฐาน
แม่นเราสิเอาออกมาจอดใหม่
ถ่านมันตัวนี้
ถ่านนี่นี่ฮอดนี่เด้อ
นี่นี่ ตัวนั้นมันอันนี้คือกัน
โอ้อันนี้ อันนี้คือฐานมันนี่
แม่น
เออถ่านมัน
โอ้แสดงว่าฐานมันเบิด
แม่น
บ่อืมแม่น
ส่วนหมดในนี้เขาเอิ้นสองถ่าน
โอ้ อันนี้ซองซอง
แม่น
สอง
ฐาน
สองถ่านหมดแล้ว
มันมีสี่อัน
โอ้สองฐาน
แล้วอยู่ทางในนี่มันมีอันน่ะไฟฟ้ามันมีสายแบบนั้นล่ะ
อ่ามีไฟฟ้า
มันม้วนนำกันมันแต่มันมีสองด้านเอ่อสี่ด้านสำหรับด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้มันมันใส่ไฟฟ้าแต่สองด้านแต่ละเทื่อ
อ่า อืม
มันจะค่อยเฮ็ดหมุนไปนะ
อ่า สิครบทุกอย่างเลยเด้นี่
นี่ สายไฟเขานี้ตัวนี้เป็นมัด
ฮะ
สิแป้งครบทุกอย่างอ่ะ
มัดออกมานี่เข้ามานี่ก็ไฟไฟเข้ามาหาแกน
เออแม่นน่ะ
อ่า
หมุนบัดนี้
เออ
ไฟเข้ามาแกน
อ่า
ตัวนี้ตัวนี้เปิดแล้วก็มอดแล้วตัวนี้เปิดมันค่อยดึงไป
อ๋อสองอันเปิดสองอันดึง
เออมันเปลี่ยนกันดึง
อืม
ใส่เข้ามาหาตะแกนปึ๊บก็เฮ็ดทางให้หน้าแกน
อืม อืมแม่น
ใส่เข้ามาหาหัวคอกเฮ็ดให้ดูตัวนี้ก็มีไฟไฟไฟในในเปลือกนี่ก็สิมีไฟ
เนี่ย อืม เออนี่ก็
อ่า
เด้ไฟเข้ามาครับ
มีไฟ เออ
อืม
อันนี้ก็มีไฟ
นำอยู่ในหั้น
ตัวนี้สองอันตัวนี้สองอันแล้วมันดึงกันแล้วก็ยู่กัน
อืม ทั้งต้านทั้งดูด
แม่นแม่นถึงยู่ถึงถึงดึงพร้อมกัน
อืม
มันค่อยแหงแล้วไม่ได้เกียร์ตัวนี้ฮะมันแฮกแฮงเฮ็ดอันน่ะตัวนี้แหงแข็งแหงจึงค่อยหมุน
อืม
ทำหน้าที่การทด
อ่าหัวจักรไปได้
เลย
ทดมาใส่แขวใหญ่
เออ แต่ฮู้หลายแนวได้แต่ตัวน้อยๆนี่ก็ได้
<laughs>
เนาะ
เออ
ลอยละ
เออ
เครื่องมาจุกมาจิก
หลายแล้วเว้ย
ต้อง ละเบิ่งละเอียดได้คันประกอบพลาดก็
เออ
บ่ได้เลยแหละ
แม่นละประกอบบ่ถูกนี่บ่คักรถบ่เป็นรถแต่ลืมมันนี่ซื่อๆนี่มันก็ซอดได้มันซอดตัว
แม่น
อืม
กลางอันนี้อ่าเฮ็ดให้มันบ่บ่ซอดใส่น้ำฝามันหรือว่ารถ
เลย
ตอนมันเปิดมาเนาะ
แม่นทุกอันบ่อนใดที่มีไฟเข้าแม่นสิมีบ่อนรองเป็นคือฟิปรองจั่งซั้น
แม่น แม่นล่ะ
เพื่อบ่ให้มันมีอันบ่ให้มันมีบ่อนช็อต
แม่นเบิ่งทรงนี่ก็เอ่ออ้ายก็เว้าคือกันว่าตัวนี้เป็นตัวที่แรกมานำรถเลย
อ่า
แม่นๆๆเห็นก็ได้ยังเป็นอ่าอยู่ตัวเดิมมันอยู่
เออ ส่วนหลายนี่อันน่ะท่านมันนี่กลุ่มในสิบกว่าปีเนาะ
ได้แม่นตั้งแต่แปลงอ่าตั้งแต่ซื้อรถมานี่แหละนี่แหละหาก็เห็นเพนี่แหละคันเดิมเลยนะ
เออเออแม่น แม่นแล้วอืม
คือเราเปลี่ยนอายุการใช้งานก็เติมขึ้นไปอีก
โอ้แสดงว่าอันนี้มันมากับรถเลยเขาบ่ทันได้
แม่น
แม่นแม่น
เปลี่ยน
เครื่องบ่
เขาบ่ทัน
โอ้
ทันแกะ
ได้เปลี่ยน
แสดงว่ามันกระด้นเติมแล้วที่แต่สองพันแปดมาแมันบอก
แม่น
แม่น
ส่วนหลายมันได้กลุ่มสิบกว่าปีเลย
เออเอาก็สิบสี่เลยเด้
เออ
<laughs>
คันถ้าว่า
อืม
เฮาใส่ใหม่ๆนี่กลุ่มระหว่างสิบ สิบห้าปีก็มี
เออ
ใส่ใหม่ก็คือซื้อใหม่โลดแหละแต่ว่าเพราะว่า
คือกันเออเออ
ขั้นซื้อใหม่นี่ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
เราเห็นตัวใดตัวใดเพเราก็ได้เปลี่ยน
ซื้ออันใหม่เท่าใด
ซื้อใหม่โอ้ตัวนี้บ่แม่นเดี๋ยวนี้บ่แม่นล้านปลายแล้วบ่
บ่
ขนาดหม้อไฟยังล้านสองล้านสามแล้วเดะ
โอ้
แม่น
เดี๋ยวนี้เงินบาทขึ้นแหน่ก็แฮ่งสูงอีกได้เพราะว่าเครื่องเรานำเข้ามาแต่เบื้องหั้นเดะ
อืม
แม่น
ซื้ออยู่ร้านเดี๋ยวนี้ได้วีโก้อย่างแพงแล้ว
แม่น
แม่นเดี๋ยวนี้ซื้อรถบ่ได้แล้ว
แม่น
อันคือลูกสูบนี่ซุมเจ้าบ่ได้แป้งมันบ่อยู่นี่
บ่บ่จักรเราบ่ได้เฮ็ดเฮ็ดแต่พวกระบบไฟพวกไดสากไดสตาร์ต
อืม เออ
ฟืนไฟหน้าหลังหูตาตาเลี้ยว
อืม
เบรกปล่อยเราเฮ็ดหมดพวกนั้นปัดน้ำฝนก็แม่น
โอ้ปานนักคนก็แม่น
ไฟในรถนะสรุปแล้ว
รถแบบนี้มันมีควันออกหลายบ่อันควันอยู่นำทางหลังน่ะส่วนหลายบ่ควันควันมันบ่ออกหลายบ่ลูกสูบมันล่มนะมันมันบ่แน่น
เจ้า เจ้า อันนี้ก็บ่บ่บ่เข้าใจปานใดว่าเราบ่ได้เฮ็ดเกี่ยวกับช่างจักร
เออ เอ่อ
อันนี้ตัวหยัง
ตัวนี้ตัว
โอ้โตฐานอันนี้ติ
ตัวไม้ตัวถ่านเออ
โตฐานตัวนี้โอ้โอ้โอ้
เบิ่งนู่นน่ะเบิ่งนู่นมันใหญ่ส่ำใดนะ
โอ้อันนี้มันเหียนวะนี่
เอออันนี้มันเฮี้ยน
เออ
อันนี้ตัวไม้
เดี๋ยวเดี๋ยวมันปิ่นมันปิ่นอะไรเอามันปิ่นคือนั่นนี่
เออมันเป็นจังซี่
ว่าแล้วมันเหียนลงเนาะ
เออเบิ่งนู่นน่ะ
เออเฉพาะเลยครึ่งหนึ่งเลือกครึ่งเดียว
มันจึง อืออือตัวนี้แฮงน้อยอีกตัวนี้น่ะแล้วตัวเยืองอยู่ทางในนี่บ่ทันรู้จักมันส่ำใดอีก
เอาตัวนี้ก็ต้องได้เปลี่ยนคือกันบ่
เออก็ได้เปลี่ยนสี่อันตัวเนี่ยมันสี่อันอยู่นั่น
อืมแต่ว่าตัวนี้ให้อยู่เท่านี้
เออเขายังสิเอาออกอยู่มาเปลี่ยนอยู่นี่
โอ้ยเลื่อนหน่อยเดียวหนึ่งอันนี้ก็ครึ่งเดียวคือกัน
เออก็ยังว่าล่ะก็ยังว่าล่ะจังซั่นล่ะพอแปลงเมื่อวานนี้ให้แปลงอยู่ตัวนี้
อืม
หากแต่ว่าก็เออก็บ่ทันคักดอกมันมันเฮียนหน่อยนึงล่ะก็บ่บ่เป็นหยังบ่ตัวนี้นี่เฮียนหลายกว่าหมู่ตัวตัวอยู่นี่นี่
ตัวนี้ตัวใดมันเหียนนะ
นี่เห็นบ่ มองนี่นี่ มันแท้มัน
เออ
มันสูงซ้ำกัน
มันต้องเพียง
แท้มันแท้มันสูงซ้ำกัน
แต่ว่ามันก็ยังใส่ได้อยู่
เขาเขาสิเปลี่ยนอยู่เห็นบ่ตัวนี้กับตัวนี้น่ะ
อ๋อมันบ่เท่ากัน
มัน มันบ่เท่ากัน
อ่ามันกินบ่เท่ากัน
เออตัวนี้มันสิยุดอันนี้มันลงมาตัวนี้เพราะมันตัวนี้มันสูงก่อนเออ
โอเค
เออเขาสิเขาเขาสิเปลี่ยนตัวนี้กับเปลี่ยนตัวนี้
อืม
อันนี้มันยังได้คักอยู่อันนี้เห็นบ่มันลุบลงนะมันไม่ไหลนะ
อันนี้คือได้เปลี่ยนเนาะ
แม่นเด็ก
เขาก็ซ่อมเอาแบบนี้แล้ว
ตอนนี้เพิ่นล้างแล้วเนาะพี่น้องมันก็เลยแบบขาวๆขึ้นมาแล้วเพิ่นก็เริ่มประกอบละตะกี้ที่บ่อยู่เนาะเราบ่ได้ถ่าย
มันค่อยทึก ใส่น้ำน้ำมันแกลบไม่ใส่ไม่ใส่ลูกปี้มันอยู่ทางในนี้
โอ้ ใส่ไหมหมดเลยเนาะคือซื้อใหม่แล้วเนาะสมอ
แม่น
คือซื้อใหม่แล้วเนาะใกล้สิแล้วแล้ว
โอ้ยยังยังอีกระหว่างชั่วโมงหนึงพุ่นแล้วเนาะ
ใช่เลย บ่แม่นติ
<laughs>
เย็นๆ
เออแม่น
เฮ็ดให้ดีๆ
แม่นใจเย็นๆเฮ็ดช้าๆมันก็เห็นมันทุกแนวเนาะ
<laughs>
แม่น
อ่าแควตัวนี้มันก็
ดี
ดีอยู่บ่ได้เฮียนเนาะได้พัดตัวนี้ได้บ่
อ่าเพิ่นจะนะ
โอ้ตอนนี้ยังบ่ทันได้พัดเนาะ
บ่บ่ทันได้พัดเพิ่นสิพัดอยู่ดอก
มาเฮาพัดสวยก็ได้นะ
บ่ได้ดอก
<laughs> บ่ได้
บ่ได้บ่
เพิ่นสิได้รับรองกันเพิ่นพัดน่ะ
<laughs>
เฮาพัดเพิ่นบ่รับรองบ่ได้แม่นบ่ <laughs> ฮักสิกลับมาพี่มันไกลเด้
เออ
<laughs> มือนึงมันจะค่อยฮอดนี่โอ้ยบ่ไหวละ
ไว้โทรสายด่วนไปแล้วนั่นเนาะ
เออ
บริการนอกสถานที่อยู่บ่
ไป
ไปอยู่สวรรค์ได้รักษาได้ซะ
ไปขั้นงานมันสิสูงๆเนี่ยก็ไปแล้ว
เออ <laughs> ระยะทางเป็นปัญหาเนาะ
<laughs>
<laughs> แต่เงินเป็นปัญหา <laughs> ป้าคุณนะป้าไปป่า
แม่น <laughs> ภาษาแล้วมัน
เอออันนี้ต้องเปลี่ยนใหม่เนาะ
เออตัวเปลี่ยนใหม่เด้ตัวเก่า
อันนี้ตัวเก่าอืม
<laughs>
มีหันนี่ก็หันให้ลงให้มันเพียงให้มันเที่ยงไป
เออแม่นคันถ้าว่าเฮาหมุนตัวนี้
เออต้องหันให้มันเพียง
มันบ่เพียงมันเป็นจังซี่มันก็บ่ดี
แม่น
ด้วย
ได้บ่ได้
มันเงียงอยู่แล้วก็บ่ดี
อ่ายังขั้นตอนการคัดตอนนั้นเนาะบัดนี้
แม่นขั้นตอนประกอบสุดสุดอ่า
เออ
แล้วก็ประกอบ
ก็แล้วเอาใส่แล้วเอาประกอบกันแล้วเฮาเฮ็ดจังซี่เฮาก็ได้เบิ่งมันเพียงกันบ่บ่เพียงกันมันติดกันหมดบ่อืมคันถ้าว่าเฮาเฮ็ดจังซี่เบิ่งบ่บ่เพียงกันเฮาก็ได้อ่า
อ่า
หั่นไม้ให้มันเพียง
หันใหม่แม่
ด้วย
เออมันเพียงมันเพียงกันกับหน้าท้อง
แม่น โอ้ยบัดนี้สิแล่นดีคักๆเลย
นั่นแหละสาธุแม่
เออแม่น
ไอ้ค่าโตซ่าข่อยเขากล่องเลยเด้อ
เออ
<laughs>
เออก็ซั่นน่ะได้ต่อได้นี่
โอ้เราสิได้เวียกหลายย้อนออกกองอีกแน่นี่ข่อยต้องเก็บน้ำเราขึ้นซะนะ <laughs> เนาะค่ะก็บ่หมดเนาะ
แม่แม่น เออแม่นได เออ
ฝากซื้อเฟซเนาะฝากซื้อเฟซไว้
เออ
<laughs> เด็กขันเจ้าแป้งดีนี่โอ้นี่ทานอยู่ไสก่อนนี่ยังบ่บอกดอกเพราะว่าตอนนี้ไปเบิ่งก่อนเบิ่งผลงานก่อนเด้อ
ลองกันมันมันสิได้บ่ได้เนาะ
เออ แม่นคันแป้งแล้วมันบ่เพจักเทื่อนี่คนต้องถามแล้วว่าแป้งหาได้นะ <laughs> โอ้
เด้เขาพัดแล้วเดี๋ยวนี้พัดแล้วเออพัดเมื่อกี้นี่ล่ะ
เอาจะไปพัดตอนไหนเนี่ย
ได้บางอย่าง
เออ
สมอมันพัดปัญญาว่าคือไวแท้
เออ มันอ่าเราเอาอ่า เพียงกระดินทรายมามาพัดจังซี่เอา
เออมันมันต้องเป็นอันนี้ เอาขี้ดินทรายว่ะบ่ได้เอากระดาษทรายว่ะ
ผ้าทรายกระดาษทรายล่ะกระดาษ
ใช่
เออเบอร์หยังอันนี้
ทรายนี่ นี่ number อ่ามันอยู่นี่ number ร้อยเจ็ดสิบ นี่ร้อย
เออร้อยแปดสิบร้อย
ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบ อืม
อืมร้อยแปดสิบมันก็ คักเลย
เออมันบ่ได้ยาก
เห็นบ่เราเฮ็ดจังซี่เอา เราจับมาใส่จังซี่ก็เฮ็ดจังซี่เอา
อืม เออแสดงว่าไวเนาะ
เออเออจังซี่ก็เฮาไปพัดแนวอื่นมันสิออกหลายแล้วแล้วมันบ่เป็น
อ๋ออ่าเฮาแค่อยากเอาอันสีดำๆออกซื่อๆ
เออแม่น เออเออแม่นแล้วเราก็เอาอ่าเอาเหล็กมาขูดเอา
อืม
ขี้ดินอยู่ในห้องนี้ออกแด่คันซั่นมันอยู่หั่นแล้วมันมันฮ้อนมาแล้วมันออกมาซึมออกมาแล้วมันสิเพตัวนี้อืมแม่นบ่
อืม
แม่น
เอา
ใกล้สิแล้วแล้ว
มนุษย์แปลงแต่ตัวน้อยๆนี่มันก็หลายแนวหลายอย่าง
แม่นคันคันคันแป้งมันโหลดนี่ต้องสามวันจักแล้วบ่เด้อ
เออ
คันแป้งหมดคันน่ะสามวันก็แล้วอยู่บ่
ต้นนี่นี่บ่
บ่หมดรถ
บ่
เฉพาะแป้งรถนี่บ่
นี่โอ้ยมันหลาย
ข้อยว่าขนาดแป้งส่ำนี้นะยังใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงกว่า
แม่นชั่วโมงหนึ่งตัวนี้คันเฮ็ดไฟหมดคันแฮ่งประมาณมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งลางเทื่อเฮ็ดไฟเฮ็ดไฟรถหมดคัน
บ่ คันเฮ็ดไฟอะ โอ้โอ้ไฟหล่นได
แม่นเฮ็ดไฟรถหมดคันหูตาหน้าหลังแฮ่ง
มื้อหนึ่งเลยว่ะ
รถไฟฟ้าวะ
เฮ็ดไฟหน้าหลังหู
เออเจ้า
เออไฟหน้า
ตา
เจ้าเบิ่งไฟให้ข้อยแหน่เด้อรู้สึกว่าไฟหนึ่งมันขาดแล้วน่ะ
หลัง
ได้
ตาหลีตาหลุมหั้นน่ะ
ได้ได้
และเฮาก็จะแปลงเลยเนาะดอกไฟตัวนึงมันบ่เป็น
แม่นแม่นบ่อ้ายเห็นบ่ตัวใด
แม่น เออตัวทางเบื้องขวา
คือว่าข้างขวาบ่
ทางเบื้องขวาเฮาเฮาลองมันก็ได้เห็นอยู่ดอก
เออมันขาดอันนั้นนะแป้งซองเถื่อแล้วรู้สึกว่ามันขาด
มันเอ่อมันบ่แน่นติ
จังว่า
เออประกอบใกล้สิแล้วแล้ว
ใกล้สิแล้วแล้ว
เอา
คือได้ใหม่เลยเนาะ
อืม
ขาวจั๊วะ เพิ่นน่ะนะแป้งรถมาตั้งแต่อายุสิบสองปีเดี๋ยวนี้จักปีเลย
แม่ สาวปี
เศร้าปีแล้วป้าแปดปีแล้วเด้ประสบการณ์
โอ้ย แปดปี แปดปีนี่เฮียนหลายแนวเลย
แม่น
แต่อาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก็ได้เฮียนหลายบ่แม่นน้อยละ
แม่นคันน้องเซาเฮ็ด YouTube นี่มาเรียนแป้งรถแล้วไปเปิดร้านแป้งรถดีบ่นี่เนาะ
อ๋อคักได้
ยังทันอยู่บ่
เออทางได้อยู่บ้านอีกบ่ได้ไปเที่ยวไปหยังแล้ว
เออสั่นนายลิเคนก็บ่ต้องเมื่อสอนน้องก่อน
โอ้ย <laughs> บ่เมื่อก็บ่ได้แล้วเว้ยเมื่อบ่แล้วก็มาคอยสอน
เออ
คันซั่นไปไปไปบ้านไอ้ไปเฮียนอยู่พุ่นมันแฮ่งคักมันมีเครื่องหมดทุกแนว
ไปเรียนอยู่พุ่นบ่ เนาะเรียนแป้งรถเนาะ
เออ
เออก็ขากได้เนาะผู้หญิงแป้งรถพะนะแล้วมาเปิดร้าน
เออ โอ้ยแฮ่งคักไว้หลายคนนิยมเลย
บ่
เออ
เออเนาะ
เออผู้ชายแฮ่งมักเลยนะเขาสิให้ไปแปลงรถให้เขาแล้วเนาะ
<laughs> เออเนาะเออแม่นได้เนาะอาชีพใหม่เนาะ
เออแท้ <laughs> เอออาชีพใหม่
เออ
ฮักได้
เบิ่งไว้
เรื่องอันน่ะเงินนี่แฮ่งได้สูงกว่า YouTube แล้ว
เออ
เบิ่งนู้นเนี่ยชั่วโมงนึงก็สามแสนแล้ว
<laughs> แม่น
จะได้บ่สามแสนเนาะมื้อนึงอยู่ YouTube
บ่แล้ว หมดมือยัง <laughs> หมดมือยังบ่ได้อะ
<laughs> ถ่ายคลิปมืดมือก็บ่ได้มันบ่
แม่น
เออ <laughs>
นี่เรานั่งอยู่หาเงินมาเองนี่
แม่นเฮาก็บ่ได้เฮาก็บ่ได้หาเขาก็มาหาเฮาคือกันกับเฮามาหาเขาแล้วเว้ย
เอานี่ไปหาเงิน เออ
เออ
นั่นแหละนะ
<laughs> อาชีพนี้เนี่ยมันคักก่อนว่า
เนาะ
อ่า
ไปอยู่ไสก็ได้เด้อนี่เพราะว่ามันกระเพทุกประเภทเนาะรถ
เออ เออคันเฮารู้จักรถนี่รถประเทศใดมันก็คือกันล่ะมันแตกต่างกันน้อยหนึงดอกเฮาก็เบิ่งก็แยงเอาก็คิดได้ก็ฮู้เห็นอยู่ดอก
อืม
คันถ้าว่าเฮาฮู้คันนี้นี่เฮาฮู้เกือบสิหมดทุกคัน
เนาะแม่น
แม่นอ่าแม่นบ่คันเฮารู้จักอ่าแปลงรถคันนี้แล้วคันใดก็ยักคือกันล่ะเนาะมันก็คือกันล่ะเออ
บางอันลางคันก็แตกต่างกันไป
ฮะ
บางอันลางคันก็แตกต่างกันไป
เออแม่นต่างก็บ่บ่ปานใดดอก
แม่นบ่ปานใดทุกอันก็คล้ายๆกัน
เบสิกคือกัน
เออ
แต่มาในโหมดทรงที่ต่างกันซื่อๆ
มันต่างกันหน่อยหนึงมันเฮาก็เบิ่
อ่ามันต่างรูปแบบ
ว่าการใช้งานอีจั่งลางเทื่อก็อันเดียวกัน
งเฮาก็เออ แม่น
ใช้งานแบบเดียวกันแต่ว่าผลิตแบบต่างกันโหมดต่างกันโมเดลต่างกัน
แม่น
เรียบร้อยหมดแล้วตัว
เออเออ
มีแต่ประกอบเข้ารถติ
เออเออยังอีกสองสี่น็อตเด้แต่สองน็อตตัวนี้ก็สำคัญให้มันให้ถึกคันบ่ถึกบ่ซื้อมันก็บ่คักตอนอ่าหัวจักรมันหมุนมันก็บ่บ่บ่เป็นคัก
อืม
ตายแล้วไปลง TikTok บ่
บ่ไป YouTube ได้
YouTube
YouTube บ่
นี่
YouTube ได้เงินแน่หั่น
แม่น
เออ
แม่น
เออก็แนะนำมามองสถานที่เจ้าแล้วจะน้อยก็มีลูกลูกค้ามาหลายแล้ว
แม่นโอ้หานนี้แป้งดีนี่แฟนคลับถามห้าล้านเหลือแล้วเนี่ย
แม่นแล้ว
ต้องได้เก็บค่าโฆษณาแล้วนี่
<laughs>
อันนี้ครับประกัน
ทาง
ไปโค
ผู้ผู้มาแปลงก็อารมณ์ดีเนาะ
เออ
เออแม่นแล้วเว้ย
อันนี้ครับประกันกรุงเทพเลยฮะ
เอาเข้าใจกัน
เออรับประกัน
เจ้า
รู้จัก
ว่าบ่เพอีกเลย
บ่ครับ มื้อเช้าเจ้าครับบ่สะพอจะดึงตังเขาจะบ่ขึ้นยังบ่อยากได้
แม่นแม่น เออดึงตังเขาเจ้า
แม่น
ดึงจนจำเลยเข้าบ่ได้
เออ
ค่อยก็คือกันใน
ตัวที่ตูด
แม่น
ได้ดึง
เมื่อหลังหันยังตูดน่ะค่าเครื่อง
เออแม่น
แต่ตูดมาล่างก็บ่ได้แถมเอาขึ้นเทิงอีกแม่นบ่
เออเออ
เอาเอาอันน่ะเอาอัพขึ้นเด้
แม่นแม่น
<laughs>
<laughs>
อันตะกี้หาน้องไปขับรถหั่นน่ะตะกี้น้องอ่าไปเซ็งใบขับขี่น่ะ A B C
เออ
และที่นี่หายอมแพ้ไปขับสองเทื่อบ่ได้เพราะค่าบ่ถึงพวงมาลัยก็บ่ได้มันรถรถใหญ่ๆหั่นน่ะ
ผมไปต่อขา ต่อเกิบเอา
<laughs> สุดท้ายได้ไปเปลี่ยนเอา A B ซะ
ที่เกือบย่องยังสูงๆเนาะ
แม่น
เฮ้ยก็บ่ถึงคือเก่าขนาดเวลาน้องขับรถเนี่ยค่ะยังถอดเกิบออกเลย
<laughs>
แม่นล่ะ
แม่น
มันเป็นจั่งใดมันฮ้อนตีน
บ่ย้านมันเหยียบบ่คัก
บ่แม่นย้านมันฮ้อนตีน
เออ
<laughs> เออย้านอยู่
ติ
<laughs>
ขาสั่นก็จังซี่แหละ
บ้านอยู่ไสบ้าน
อยู่สะหวันนะเขต
สะหวันนะเขต
เออเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วเราเอาไส้แล้วประกอบหมดทุกแนวแล้วนี่ไฟใส่ไฟต่อใส่ไฟน้อยอ่าตัวนี้น้อยจะต่อแล้วบ่
รูปแหละ
เออสุดแล้วเออเออเออได้หมดแล้วบ่นี่
โอ้แต่ต่อแล้วว่าไหนว่าไอเติมเนาะ
เออ
ประสบการณ์แปดปี
ยังยังสิได้หั่นให้มันแน่นแล้วก็แล้วละ
เออก็สิลองเบิ่งเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นต่อแล้วแล้วจึงมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง
เออ
สติสตาร์ทได้แล้วอ้าย
เออ ได้แล้ว
ส้มสางลี่นี่
เออ มันได้แล้ว
อ่าตอนนี้ได้แล้วพี่น้องตอนนี้แก้ไขได้แล้วเนาะได้แล้วอ่าปัญหานี้มืดไปเนาะยังแต่ตัว
ได้แล้ว เออมันมันแข็งแห้งแล้วมันแข็งแห้งแล้ว
ควันดำเนาะบัด แต่ว่าควันดำสิไปแป้งอยู่สะหวันนะเขต
ได้แล้ว
เพราะว่าผ่านเพิ่นแป้งตั้งแต่
เออ
ตัวเกี่ยวกับไฟระบบไฟว่าซั่น
เดี๋ยวนี้เราแล้วแล้วเราก็สิไปต่อต่อหน้ามีนี่ไปมันมีควันอยู่ออกกันก้นรถน่ะมันทอนมันควันหลายโพดเพิ่นว่ามันสิเป็นนำมันน่ะ injector
แจ็คเตอร์
fuel injector แปลว่าตัวซีดน้ำมันเข้าทางในน่ะหัวจักรน่ะ
อ่า
มันบ่เป็นเอ่ออ่า
มันบ่มันมันเป็นเม็ด
มันเป็นมิดมันบ่แม่นเป็นเอ่อตามธรรมดามันซีดออกมันเป็นลมเลย
เป็นลมอ่ามันก็เลยเฮ็ดให้เป็นควันเนาะ
ปนกันลมเลย เออ แม่นอ่าเฮาสิไปให้กับเจ้าผู้อื่นนี่กวดเพราะว่าเก่าบ่เฮ็ดอยู่หม้องนี้
โดย
แม่นบ่
แม่น
อ่า เท่านั้นละ
เก่งไหม
เราสิได้ไปแล้ว <laughs>
เก่งจะไม่อายบ่ได้เป็นคนเห็นอายว่าสิ
แม่แม่น
หานนี่เก่งหลายเด้อนะเจ้าของหานยิ้มเปื่อยๆทั้งล่างเงิน
<laughs> แม่นละเออเนอะนะ
เออเดี๋ยวสิบอกต่อแป้งดีบอกต่อ แป้งบ่ดีก็บอกต่อ
<laughs> แม่น
อ่ะดีแล้วเนาะนี่เห็นบ่ติดเลย
ดีแล้วได้แล้วได้แล้ว
อ่าได้แล้วเนาะ
เออสิได้เดินทางแล้วบัดนี้
อ่าค่ามือเท่าไหร่ก็สามแสนกับค่าพัดค่าหยังเนาะเปลี่ยนอันนั้นเพิ่นว่าซั่น
เออ
แม่นบ่หรือมีแต่ค่ามือสามแสนทั้งหมดเลยเนาะ
แม่น แม่น เครื่องมือมันยังหมดทุกแนวก็สามแสน
อ่าก็ถือว่าโอเคอยู่เท่าไหร่ก็สามแสนบ่อ่าขอบใจหลาย
เพิ่นเว้าน่ะ
อ่ะขอบใจขอบใจ
ๆอ้ายบ่ได้แป้งอ้ายคือเอาเงิน
เอาเอาเงิน ให้หัวหน้าดิ
เออพูดเล่าผู้แป้ง
<laughs>
โดยขอบใจขอบใจขอบใจหลายๆโดย
ขอบใจเด้อขอบใจขอบใจละลาย
โอ้ยดีใจแฮง
เออ
ไปเดี๋ยวเอิ้นทีมงานมาก่อนวันนี้
เออ
อ่าเนาะพี่น้องตอนนี้ก็สิได้อ่าเอิ้นสองห้องก่อนสองห้องกับน้องนานาเพิ่นเพิ่นไปรออันกินกาแฟก่อนเนาะเพราะว่ามันท่าโดนแล้วให้เพิ่นไปเดินทางท่าแล้วจึงกลับมาเนาะ เดี๋ยวสิโทรเรียกเพิ่นแล้วก็สิได้เดินทางต่อเนาะพี่น้องก็คลิปนี้ก็ถือว่ายาวพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณหลายๆเด้อที่เป็นกำลังใจให้ทิพย์ได้มาแล้วก็แบบอยากเห็นทิพย์ได้ขี่รถดีๆเนาะหลายคนก็ให้เทิร์นเอาคันใหม่หลายคนก็อยากให้ซื้อคันใหม่แต่ว่าก็ตอนนี้ก็ซ่อมๆไปก่อนเนาะพี่น้องถ้าเบิ่งมื้อหน้ามีมื้อในคันแบบอ่าเก็บเงินได้แล้วค่อยค่อยว่ากันเรื่องเทิร์นคันใหม่เนาะแต่ว่าซื้อคันใหม่คือซื้อกับเทิร์นน่าจะได้เทิร์นถ้าเบิ่งตามตัวจริงเนาะ ยังบ่กล้าคิดตอนนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็อ่าได้เดินทางหลายก็สิมีค่าใช้จ่ายแหน่ก็คลิปนี้สิจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะพี่น้อง เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดี